ปลุกพลังสายเลือดจักรพรรดิอสูรกายปีศาจแห่งการทำลายล้าง ตอนที่ 58 ตอนที่ 59 ไอ้เทพเจ้าที่เสด็จมาจากสวงสวรรค์อะไรนั่น มันได้ใช้ความกลัวในจิตใจของเธอ สร้างฉันเป็นภาพลวงตาขึ้นมา และบีบบังคับให้เธอขึ้นไปยังดวงจันทร์ น่าสนใจจริงๆ ตอนนี้นักฆ่าสองคนที่พวกเลเซอร์เบิร์ดนั่นส่งมาได้ตายไปแล้ว ส่วนอีก3คนที่เหลือ พวกเขาก็เหมือนกับคนตายไปแล้วนั่นแหละ เมื่อลองคำนวณจากเวลาดูแล้ว คนจากอาณาจักรสวรรค์น่าจะมาถึงที่นี่พรุ่งนี้ และเนื่องจากพวกเลเซอร์เบิร์ดได้เสียฐานที่มั่นและคนของพวกเขาทั้งหมดไป มีความเป็นไปได้สูงมากว่าพวกเขาจะไม่ส่งคนมาเพิ่มอีก ดังนั้นพวกตัวแปรภายนอกก็คงจะไม่มีอีกแล้ว หลังจากที่ได้เตรียมการทั้งหมดมาจนถึงตอนนี้ ในที่สุดการแสดงครั้งใหญ่ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นสักที อีเหรอ ความแปลกประหลาดของภารกิจในครั้งนี้มันเกินไปจากจินตนาการของพวกเราไปมากแล้ว นี่นายอยากจะทำภารกิจนี้ต่อไปจริงๆงั้นเหรอ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถรับมือได้ นอกจากนี้เราก็ไม่ได้มีกันเพียงแค่3คนหรอก ยังมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งคอยช่วยเหลือพวกเราอย่างลับๆ เพียงแต่เขาไม่อยากจะปรากฏตัวออกมาเท่านั้นเอง พันธมิตรอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่อยู่ด้วยกันมานาน อี้เหอคงจะไม่ใช่แค่ครอบครัวธรรมดาธรรมดาอย่างที่แสดงในข้อมูลให้ทุกคนเห็นแน่ๆ นักสู้ที่แข็งแกร่ง ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะสืบเชื้อสายมาจากปรมาจารย์นักสู้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว นักสู้ระดับสูงต่างๆ พวกเขาก็ได้สร้างความแตกต่างในระดับชีวิตกับมนุษย์คนอื่นๆอยู่มากมาย เขาอาจจะเป็นลูกนอกสมรสของนักสู้ที่ทรงพลัง หรืออาจจะเป็นนายน้อยของตระกูลศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลัง ที่กำลังออกมาเผชิญการต่อสู้บททดสอบจากโลกภายนอก ถ้าหากเป็นอย่างหลัง เขาก็จะต้องมีผู้พิทักษ์อยู่ข้างกายของตัวของเขาอย่างลับๆ ซึ่งนั่นสามารถอธิบายสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับพันธมิตรนั้นได้เช่นกัน ซูโจ ชิงจู วันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญมากให้พวกเธอได้ทำ พวกเธอสองคนไปกับเงาปีศาจของฉัน และไปจัดการทำลายรูปปั้นดินเผาในบ้านของทุกคนในเมืองให้หมดซะ อ้าม ไม่มีปัญหา ชิงจู เอ๊ะ ชิงจู ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอก เธอเชื่อในตัวฉันสิ ฉันเชื่อในตัวนาย แต่ว่านะ อี้เหอ จากนี้ไปนะ นายก็ควรจะไว้ใจเพื่อนร่วมทีมของนายให้มากขึ้นด้วย อย่าคิดจะต่อสู้และจัดการเรื่องทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวล่ะ บนยอดเขาวัดจินซาน คารวะนายท่าน ท่านมาแล้ว ไม่ต้องพูดจาไร้สาระ เวลาของพวกเราเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เราจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ มนุษย์ชีวภาพทั้งหมดที่คุณสังหารไปก่อนหน้านี้ ถูกกองรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วครับ ดีมาก จำนวนก็น่าจะเพียงพอแล้ว เปิดใช้งาน พลังมนุษย์ยักษ์ไททัน ก่อนอื่นก็ใช้เชื้อไวรัสของแวมไพร์เพื่อชุบชีวิตของศพชีวภาพพวกนี้ขึ้นมาก่อน จากนั้นด้วยพลังแห่งร่างมนุษย์ ฉันจะมอบพลังแห่งร่างมนุษย์ให้กับพวกเขา เมื่อถึงเวลา พวกมันจะแปลงร่างเป็นกองทัพยักษ์อมตะที่เชื่อฟังคำสั่งของฉันโดยสมบูรณ์ นายท่านครับ ยุงชีวภาพได้ถูกปล่อยออกไปแล้ว และตอนนี้พวกมันกำลังมุ่งหน้าเข้าไปในเมืองแล้วครับ เยี่ยม ยุงชีวภาพมีเลือดแวมไพร์สะสมอยู่ในร่างกายของมัน ปล่อยให้พวกมันบินเข้าไปในบ้านทุกหลัง และนำพาเชื้อไวรัสนั่นไปให้พวกเขาทุกคน หลังจากแพร่เชื้อเสร็จสิ้นแล้วก็ไปซ่อมแซมหุ่นยนต์พระพุทธรูปก่อนหน้านี้ซะ มันถูกฉันทำลายไปมากมายขนาดนั้น มันก็คงจะซ่อมแซมกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ แต่ถ้าหากว่ารื้ออาวุธบางส่วนออกมาและจัดการดัดแปลงและประกอบใหม่ มันก็คงจะใช้ได้ใช่ไหมล่ะ ได้แน่นอนครับ นายท่าน ไม่ต้องกังวล วางใจผมได้เลยครับ เยี่ยม ตอนนี้เรื่องทุกอย่างดำเนินไปตามแผนแล้ว รอดูกันสิ ว่าคู่ต่อสู้ของฉันจากอาณาจักรสวรรค์นั่น พวกมันจะเป็นยังไง กลุ่มอาณาจักรลับแห่งสวรรค์ ซึ่งเดิมทีพวกมันถูกเรียกว่ากลุ่มพวกคนวันสิ้นโลก พวกมันได้ถือกำเนิดขึ้นในสังคมของมนุษย์ เมื่อมนุษย์ของพวกเราถูกรุกรานจากอาณาจักรลับในช่วงแรก พระสันตะปาปาผู้ลึกลับได้นำพาพลังอันน่าสะพรึงกลัวจากซากปรักหักพังของอาณาจักรลับมาด้วย ทำให้ฝูงชนกลุ่มนี้ได้เติบโตและแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วจนน่าสะพรึงกลัว หลักคำสอนนี้จะมุ่งไปที่ตัวอ่อนปีศาจที่ถูกนำออกมาจากอาณาจักรลับ พวกเขาจะเพาะเลี้ยงมันโดยการให้ดูดซับพลังชีวิตและพลังจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เพื่อให้ตัวอ่อนปีศาจได้เจริญเติบโต จนกลายร่างเป็นพระเจ้าที่สามารถเคลื่อนไหวได้ช่วยระยะเวลาหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้น พระเจ้าที่พวกมันเรียกจะนำพาอารยธรรมของมนุษย์ที่ล้าหลังเข้าสู่ดินแดนสวงสวรรค์ที่แท้จริง สถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนที่ยากที่สุดแล้วที่อาณาจักรแห่งสวงสวรรค์ของพวกเราจะสามารถพิชิตได้ แต่ว่าในตอนนี้พวกมันทั้งหมดจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรแห่งสวงสวรรค์ ทารกเทพกำลังจะจุติลงมาแล้ว ท่านบิชอปครับ ข้างหน้านี้ก็คือเมืองหลินสุยแล้ว ทารกเทพศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอาร์คบิชอปได้เลี้ยงไว้เมื่อ4 ปีก่อนก็อยู่ที่นั่นแล้วครับ ท่านอาร์คบิชอป เขาได้อุทิศตนให้กับลัทธิเทพมากมายขนาดนี้ แต่สุดท้ายเขากลับถูกกลุ่มมังกรเข้าโจมตีและทำการสังหารเขาไป สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เห็นแม้กระทั่งรูปลักษณ์ของตัวอ่อนเทพที่ท่านบ่มเพาะ เขาได้บ่มเพาะและเพาะเลี้ยงมาอย่างยากลำบาก เขาไม่ได้เห็นเลย นี่มันช่างเป็นโลกที่น่ากลัวที่แสนจะโหดร้ายที่กลืนกินคนจริงๆ คนดีอย่างอาร์คบิชอปเป็นผู้ที่มีศรัทธาอันแรงกล้า เป็นคนที่มีหัวใจเมตตากรุณา แต่เขากลับต้องมาจบชีวิตโดยที่ไม่เหลือแม้แต่โครงกระดูกแม้แต่ซากศพ เพราะฉะนั้นพวกเราจะไม่ปล่อยให้การเสียสละของท่านอาร์คบิชอปต้องสูญเปล่า พวกเราไม่สามารถปล่อยให้โลกใบนี้ต้องตกไปอยู่ในหุบเหวลึกกว่านี้ได้เพราะกลุ่มคนที่โง่เขลา มิฉะนั้นสถานที่แห่งนี้มันจะกลายเป็นอาณาเขตแห่งบาปแห่งที่สอง พวกเรามาต้อนรับการมาถึงของทวยเทพลูกๆทั้งหลายนี่แหละคือการปลดปล่อย พวกเรากำลังช่วยมนุษยชาติ พระเจ้าได้เสด็จมาสู่โลกมนุษย์อาณาจักรแห่งสวงสวรรค์ได้มาอยู่บนโลกแล้วพระเจ้าได้เสด็จมาสู่โลกมนุษย์อาณาจักรแห่งสวรรค์ได้มาอยู่บนโลกแล้ว จงต่อสู้จงต่อสู้เพื่อพระเจ้าจงต่อสู้เพื่อพระเจ้าจงต่อสู้เพื่อพระเจ้า และแล้วเวลาก็ผ่านไปแบบนี้จนถึงคืนวันที่สอง นี่มันน่าตื่นเต้นจริงๆ ตลอดประวัติศาสตร์ในการพัฒนาคริสตจักรศักดิ์สิทธิ์ลัทธิเทพ มีทารกศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่2ตนเท่านั้นที่ฟักออกมาได้สำเร็จ จากนี้เป็นต้นไป ฉันคนนี้จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของเหล่าทวยเทพ <laughs> ครั้งแรกที่ทารกเทพแห่งสวรรค์ได้กำเนิดขึ้นมาได้ก่อให้เกิดความผิดปกติของสภาพภูมิอากาศโลกเกิดสึนามิเกิดภูเขาไฟระเบิดเกิดภัยพิบัติอีกมากมายส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตไปมากนับไม่ถ้วน ผู้คนหลายร้อยหลายคนต้องถูกเนรเทศหลบหนีอย่างเอาเป็นเอาตาย นั่นมันเป็นเพียงแค่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากฝีมือของเทพเจ้าเพียงแค่1 นาทีเท่านั้น เทพทารกศักดิ์สิทธิ์องค์ที่สองได้เสด็จลงมายังทวีปออสเตรเลีย ที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยฟ้าผ่าฝนกระหน่ำมีหมอกและคลื่นกระแสใต้น้ำไปทั่ว ทั่วทั้งทะเลมีแต่ภัยพิบัติ มันได้ปิดกั้นทวีปอย่างสมบูรณ์แบบและแล้วและแล้ว ที่แห่งนั้นก็ไม่มีเหลืออีกต่อไป ทวีปออสเตรเลียทั้งหมดขาดการติดต่อ เมื่อสำรวจด้วยดาวเทียม ปรากฏว่าบริเวณแห่งนั้นเป็นเพียงที่ที่ว่างเปล่า พวกกองกำลังต่างๆได้ส่งคนเข้าไปดู กองทัพกองกำลังพันธมิตรนานาชาติ พวกเขาได้สูญเสียเสียหายอย่างหนัก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ที่แห่งนั้นถูกเรียกว่าป่าทะเลดำแห่งความมืดมิด มันถูกจัดให้เป็นเขตหวงห้ามระดับ S และไม่มีผู้ใดกล้าเหยียบย่างเข้าไปในนั้นอีกเลย และบัดนี้ ฉันและลัทธิของพวกเราได้มาอยู่ที่นี่ พวกเรามาที่นี่เพื่อต้อนรับการมาถึงของเทพเจ้าองค์ที่สาม ท่านเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดรับโลหิตของข้าไปด้วยเถิด เข้ามาได้ นั่นคือโลงศพศักดิ์สิทธิ์ที่ทำมาจากทองคำขาว และทารกในครรภ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอาร์คบิชอปได้เลี้ยงดูเอาไว้แต่เดิมก็อยู่ภายในนั่น บัดนี้หลังจากดูดซับอาหารจากมณฑลหลินสุยมาเป็นระยะเวลา4 ปี ทารกศักดิ์สิทธิ์ก็เกือบจะเติบโตเต็มที่แล้ว ได้โปรดรับเลือดของพวกเราไปด้วย ได้โปรดรับเลือดของพวกเราไปด้วย รับเลือดบริสุทธิ์ของพวกเราไปด้วย เอาละลูกๆทั้งหลาย จงมาเริ่มทำการต้อนรับเทพเจ้าของพวกเรากันเถอะ ทราบแล้วครับท่านบิชอป ลูกๆทั้งหลาย จงมอบเลือดบริสุทธิ์ให้กับเทพเจ้า ให้เทพเจ้าได้มาจุติบนโลกใบนี้ ดวงจันทร์ผู้ยิ่งใหญ่ เทพปีศาจแห่งความฝันแห่งดินแดนมายา ข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์คนนี้กำลังเรียกหาท่าน ได้โปรดอนุญาตให้ข้าเรียกนามของท่านด้วยเถิด ปีศาจแห่งจันทรา บารอส อา อา โอ้ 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 หา อะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น วิญญาณอันสีขาวบริสุทธิ์ในตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นสีน้ำเงิน เสียงคำรามเมื่อกี้นี่มันทำให้วิญญาณแปดเปื้อนกันเหรอ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง ร่างวิญญาณของทารกในครรภ์ศักดิ์สิทธิ์มันจะแปดเปื้อนด้วยเสียงคำรามแบบนี้ได้งั้นเหรอ บ้าเอ้ย ใครกัน ใครกันที่ทำแบบนี้ ฝีมือของใครกัน แย่แล้ว แย่แล้ว พิธีกรรมนี้ไม่สามารถย้อนกลับได้เหล่าวิญญาณสีฟ้าที่มันแปดเปื้อน มันกำลังพยายามทำให้ทารกศักดิ์สิทธิ์ในครรภ์แปดเปื้อนไปด้วย ขอโทษที่ให้รอนานเลยนะ ท่านบิชอป เอ๊ะ แกเป็นใครกัน ในสถานการณ์แบบนี้ นี่คุณยังดูไม่ออกอีกเหรอครับ ว่าผมเป็นใครกัน ท่าดาบอสูร สังหารปีศาจ ฉันก็คือ จักรพรรดิอสูรยังไงล่ะ